ติดต่อเป็นผู้สนับสนุนรายการ VRZO ได้โดยตรงที่ 0860858090 ไม่โดนหักค่าแน่ๆนะจ๊ะ
เช้าแล้วแม่ไก่ตื่นก่อนเช้าแล้วแม่ไก่ตื่นก่อน วิธีปลุกวิญญาณ วิธีปลุกวิญญาณต้องท่อง3 รอบ ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ3 รอบชามเขียวค่ำเช้าชาม <laughs> ทำไมมันยากอย่างเงี้ยชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำชามเขียวค่ำเช้าชามขาวชามค่ำปลอต้องท่องเร็วๆเอาใหม่ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวช่ำช่ำชามเขียวช่ำเช้าชามขาวทำไมมันยากจัง ชามเขียวค่ำเช้าชามขาวค่ำค่ำชามเขียวค่ำเช้าค่ำเช้าค่ำค่ำชามเขียวค่ำเช้าชามขาวค่ำช่ำไม่เห็นจะมีอะไรวิญญาณเนี่ยฮะ เจอหนังสือบ้าอะไรไม่รู้แต่เช้าเลย ชามเขียวค่ำเช้าค่ำเช้าค่ำค่ำชามเขียวค่ำเช้าค่ำเช้าค่ำ
We are so film แต่ใช้ดิจิตอลภูมิใจเสนอ ไอ้ผียูเทิร์นให้เสียงภาษาไทยโดยศัตรู
เฮ้ย อิดปะเนี่ย อิดจริงด้วยอ่ะเฮ้ยยังไม่ตายอ่ะ เฮ้ยเข้าบ้านก่อนไป เฮ้ยโหดูไม่ค่อยสบายเลยนะไปเข้าบ้าน ไปเดินดีๆ เข้าบ้านเข้าบ้าน ไป เฮ้ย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 
โอเคพี่ เดี๋ยวนี้ทาอะไรเนอร์ด้วย แฟชั่นใหม่อะพี่ คาว ได้ข่าวรถยิงไงพี่นึกว่าตายแล้วเนี่ย อือหือ เงียบ
เฮ้ยทำไงดีวะ เฮ้ย พี่เป็นไรอ่ะพี่หมวยกลัว พี่อย่าพี่แก้ว อย่า อย่าเข้ามานะพี่ อย่า
ใครกินอะไรวะ แล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย ฮะ อะไร อะไรอะไรทำอะไรเนี่ย
เออ
เล่นอะไรเล่นอะไร
แล้ว
ฮะ
ไม่มีซอมบี้ไม่มีเนี่ยไปแล้วไม่มีแล้ว
อะไร แล้วนี่อะไรอะไรอะไรเป็นไร เป็นไรคนเป็นไรเป็นไรเฮ้ย เป็นไรเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยฮะนี่อะไรเนี่ยฮะแขนเป็นไร
ใส่แขนมัน
อะไรอะไรอะไรตบผีหลุดเลย
เฮ้ย ไม่มีใส่เล่นหนาวแอร์
งานเสร็จยัง
ยังเนี่ย
งานไม่เสร็จแล้วเล่นอะไรไป
ครับ
ทำงานดิเอาไปทิ้งด้วย
ครับ
มึงไม่ต้องยูเทิร์นเลยมานี่ มึงมานี่ตัวปัญหาเลยตัวปัญหาคุยกันก่อนคุยกันก่อน จะแดกผักแล้วมึงก็นอนตายต้องไม่รู้กี่วันมานี่มา ทำงานไปทำงาน งาน อ่ะทำงาน เล่นกันไม่รู้เรื่องงานยังไม่เสร็จทำงานไป
อะไรวะทำตอนเยอะอะไรวะ
50แล้วมึงหายไปกี่ตอนมึงรู้ไหมเนี่ย
50
เออ
100 คน
เออ